สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้มาทำขนมที่หน้าตาหรูหราดูไฮโซนะคะ แต่จริงๆแล้วคือทำไม่ยากเลย นั่นก็คือพานาคอตต้านั่นเองค่ะ วันนี้เราจะทำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่นะคะ เริ่มต้นด้วยการทำตัวเนื้อของพานาคอตต้าก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการนำนมนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ นมนะคะ แล้วก็ตั้งไฟ อ่อนๆนะคะ ตั้งไฟกลางๆค่ะ อย่าให้นมเดือดนะคะคุณผู้ชม ให้มันพอเริ่มมีความร้อนมีไอขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ได้แล้ว ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นไอขึ้นมาสักนิดนึงแล้วนะคะ เราจะใส่เจลาตินลงไปเลยค่ะ เจลาตินแผ่นแบบนี้นะคะ เอามาแช่น้ำเย็นเสร็จให้เขาอืดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยใส่ลงไป ก็ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่ตัวเจลาตินแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ถามว่าใช้อันนู้นอันนี้แทนได้ไหม ไม่ได้ค่ะ <laughs> เจลาตินแผ่นอย่างเดียว อย่าใช้อย่างอื่นแทนนะคะ เนื้อสัมผัสของขนมเนี่ยเขาก็จะต่างไปเลยนะคะ เราใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ วิปปิ้งครีมใช้แบบ dairy นะคะ พานาคอตต้าของเราก็คือจะอร่อยมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าสีของวิปปิ้งครีมแบบ dairy หรือแบบทำจาก ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมจากวัวอย่างเงี้ยค่ะ ล้วนล้วนเนี่ยสีเขาจะไม่ขาวเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณใช้แบบ non dairy นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ได้ทำมาจากนมนะคะ ทำมาให้มีส่วนคล้ายวิปปิ้งครีมแบบนั้นนะเขาจะขาวมากหน่อย แต่รสชาติเนี่ยจะอร่อยน้อยลงมาหน่อยนะคะ พอเราใส่วิปปิ้งครีมลงไปคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วแบบนี้ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือแล้วใส่ วานิลาสกัดลงไปค่ะ เรียบร้อย แค่นี้เอง เสร็จแล้ว สามารถนำส่วนผสมนะคะ ที่ได้ตรงนี้เนี่ยเทลงพิมพ์ได้เลย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะกรองนะคะ เอาส่วนผสมที่แบบเป็นฟอง ออกไปนะคะ หรือในส่วนของเจลาตินที่ละลายไม่หมดหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ กรองออกไป ให้หมดเลย เราก็นำส่วนผสมเนี้ยเทลงพิมพ์ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมพิมพ์ที่จะใส่พานาคอตต้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนี่มาเทลงพิมพ์กันนะคะ อย่าลืมเหลือที่ให้เขา ใส่ ซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะนำส่วนผสม พานาคอตต้าเนี่ย ไปแช่เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะคุณผู้ชม แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยมาทำซอสสตรอเบอรี่ที่จะเอาไว้เทลงบนหน้าของตัวพานาคอตต้ากันค่ะ
มาถึงขั้นตอนการทำซอสสตรอเบอรี่กันบ้างนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้สตรอเบอรี่สดหรือว่าแช่แข็งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำมาสับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมลงหม้อได้นะคะ พอเราหั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาลงหม้อเลยนะคะ ลงหม้อเลย ตั้งไฟกลางๆก่อนก็ได้นะ จะได้ไม่ใช้เวลานานเกินไป พอเราเปิดความร้อนแล้วแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยวานิลานะคะ เราจะใช้เวลาเคี่ยวในช่วงนี้ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะคุณผู้ชม เนื้อของเขานี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ต่อไปนะคะ ก็เทลงไปในโถปั่นนะคะ ปกติหรือว่าในขั้นตอนของการสับสตรอเบอรี่นะคะ ก็ทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆมากๆหน่อยนะคะ ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะนำมาเคี่ยวค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่ได้นะคะ เทลงไปใส่ กระบอกหรือว่าเหยือกทรงสูงๆหน่อยนะคะ ปาบเข้าให้ ชอบใช้มากคุณผู้ชม เพราะว่าแบบสะดวกนะคะ ล้างน้อย เดี๋ยวเราจะทิ้งส่วนผสมนี้นะคะ เอาไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำไปราดลงบนพานาคอตต้าค่ะ เนี่ยเวลาเรา ปั่นในเขาเรียกว่าอะไรโถทรงสูงแบบนี้นะคะ เราก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าสามารถเทได้เลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับพานาคอตต้าค่ะ ก็เป็นขนมที่เราสามารถที่จะทำล่วงหน้านะคะ เอาไว้ต้อนรับแขกเวลาที่เขามาเที่ยวเยี่ยมบ้านของเรานะคะ ได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบด้วยนะคะ แถมรสชาติยังแบบไฮโซสุดๆอีกด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมที่ชื่อว่าพานาคอตต้าค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอนด้วยนะคะ และติดตามคลิปใหม่ๆกันได้ที่นี่นะคะสำหรับ AnnMade ค่ะ มีขนมอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนที่นี่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ